ที่จะพูดถึงในเรื่องนี้นะครับ ก็คือ
คือ
หัวข้อที่ สองจุดหนึ่ง นะครับ
นะครับ
มันพูดถึง
มันพูดถึงอะไร มันพูดถึง
ความสัมพันธ์
ความสัมพันธ์
อ่ะค่อยๆ
อ่ะค่อยๆรู้จักทีละอย่าง
อ่ะความ
อ่ะความสัมพันธ์
ความสัมพันธ์นี่
สัมพันธ์นี่สิ่งที่เราจะต้องรู้นะเขาเรียกว่า
อ่า
อ่า
ตัวย่อเลยนะครับ ถ้าเป็นภาษา
ถ้าเป็นภาษาอังกฤษ
ถ้าเป็น
ถ้าเป็นภาษาอังกฤษเขาจะเรียกว่า
relation
relation
D
D
relation
relation
ความสัมพันธ์
ความสัมพันธ์
ระหว่าง
ระหว่างอะไรกับอะไรนะครับ เพราะฉะนั้น
สิ่งที่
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 สิ่งที่คิดบอกนะครับ ความสัมพันธ์นั้น เออนั้นมันจะเขียนอยู่ในรูป
ของ
ของ
คู่อันดับ
คู่อันดับ
นะครับ
นะครับ
เพราะฉะนั้น
เพราะฉะนั้นความสัมพันธ์ของ R
ตัวนี้
ตัวนี้
อ่า
อ่า
ความสัมพันธ์
ความสัมพันธ์ของ R
เขียน
เขียน
ในรูป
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 ในรูปของอะไร ในรูปของ x y ครับอ่า x
y
y
เพราะฉะนั้น x y ตัวนี้นะครับ
นี่นะครับ
เขาเรียกว่า
ว่า
คู่อันดับ
คู่อันดับ
คู่
คู่
อัน
อันดับ
อ่าเราจะได้
อ่าเราจะได้
นะครับอ่าเพราะฉะนั้น
อ่ะเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราจะต้องรู้เพิ่มนะ
คู่อันดับ
คู่อันดับ
อาจจะผม
อาจจะผมจะเริ่มพูดของพูดถึงคู่อันดับ
คู่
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 อันดับ
อันดับ
คู่อันดับ
คู่อันดับคืออะไร
คู่อันดับ
คู่อันดับคือแบบนี้ครับ
ข้างหน้า
ข้างหน้าเป็น x ข้างหลังเป็น y แบบนี้
อ่าเพราะฉะ
อ่าเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราต้องรู้ในเรื่องนี้นะ
คือ
คือ
เราต้องรู้จัก
เราต้องรู้จักคำว่า
ตัวแปร
ตัวแปร
x
x นะครับตัวแปร x ตัวนี้เขาจะเรียกว่าโดเมน
อ่าเขาจะเรียก
เขาจะเรียกว่าโดเมน
โดเมนมี
โดเมนมีตัวย่อ ตัวย่อเขาเรียกว่า D R
ใช้ D ตัวใหญ่
ตัวใหญ่อักษรพิมพ์ D ตัวใหญ่แล้ว R ห้อยล่าง R
สัมพันธ์
ก็คือตัวนี้
นี่คือโจทย์
คือโจทย์นะครับ
คู่อันดับ
คู่อันดับตัวหน้า
อ่าโดเมน
อ่าโดเมน
โดเมนคือ
โดเมนคือตัว
ส่วนอีกตัว
ส่วนอีกตัวหนึ่ง
ตัว y ตัวนี้
y ตัวนี้
y ตัวนี้
y ตัวนี้เขาเรียกว่า range
range นี่
range นี่ตัวย่อของมันคือ
R ใช้เป็น R ตัวใหญ่
ใช้ R ตัวใหญ่
อ่าใช้เป็น
อ่าใช้เป็น R ตัวใหญ่
นะครับแล้วก็ห้อย
แล้วก็ห้อย
นี้นะครับ
นะครับ
เขาเรียกว่า
เขาเรียกว่าตัวหลัก
คู่อันดับ
คู่อันดับตัวหลัก
เดี๋ยวเราจะ
เดี๋ยวเราจะเริ่มเข้าตัวอย่าง
เข้าตัวอย่าง
เข้าตัวอย่างแรกกัน
ตัวอย่าง
ตัวอย่างที่หนึ่งในชีตนะครับ
อ่า
อ่าเริ่มกันเลย
อย่าง
อย่างที่
หนึ่ง
หนึ่ง
ตัวอย่าง
ตัวอย่างที่หนึ่ง
โจทย์ให้
อ่าโจทย์ให้อะไรมา
โจทย์ให้
โจทย์ให้
A
A เท่ากับ
หนึ่ง
หนึ่ง
สอง
สอง
สาม
สาม
B
B
เท่ากับ
เท่ากับ
A เล็กกับ
A เล็กกับ B เล็ก
นะครับ
นะครับ
จงหา
จงหา
มีสามข้อย่อย
สามข้อย่อยครับ
ข้อย่อยที่หนึ่ง
ข้อย่อยที่หนึ่ง
โอเค
โอเค เอาข้อแรกก่อน
นะครับ
นะครับ
R ตัวนี้
R ตัวนี้มันห้อยเนาะ
ห้อยเลข
มันห้อยเลขหนึ่ง
มันคือความสัมพันธ์
ความสัมพันธ์ของ
ตัวแรก
ตัวแรกนะครับ
มาสิ่ง
มาสิ่งที่เราจะจะเริ่มทำนะครับ
ในข้อนี้
ในข้อนี้คือเราจะต้อง
มาดูก่อน
มาดูก่อนโจทย์ให้อะไรมา โจทย์ให้ A A เขาเรียกว่า
เซต A ครับ
เซต A ครับ
อ่ะ
อ่ะคนจะเขียนไว้ก่อนนะอ่ะเขาเรียกว่าเซต
เขาเรียก A
A อ่ะมันคือ sub sub
เซต A มีสมาชิก
เซต สมาชิกกี่ตัว
สาม
สามตัว
มีเลข
มีเลขหนึ่งเลขสองเลขสาม
เลข B
เลข B เป็นเซตไหม
เป็น
เป็นนะครับเขาก็เรียกว่าเซตอะไร
อ่า
อ่าเซต B เซต B มี A เล็กกับ B เล็กนะครับ
เซต B
เซต B มีสมาชิกกี่ตัว
สองตัว
สองตัว สิ่งที่โจทย์ถามหาคือ
เราต้อง
เราต้องเอาเซต A กับเซต B มาคูณกัน คูณกันแบบนี้เขาเรียกว่า
เอามา
เอามา cross เอามา cross กัน
อ่า
อ่า cross คืออะไร cross เขาเรียกว่าผลคูณคาร์ติเชียนนะครับ
จะ
จะจะเริ่มเขียนทีละอย่างนะ
มันคือ
มันคือผล
คูณ
คูณ
คาร์ติเชียน
คาร์ติเชียน
แต่รู้ไป
แต่รู้ไปแค่ก็แค่นั้นแหละ เรามาใช้เป็นก็พอนะครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะพาตอบเลยนะครับ อ่าเพราะฉะนั้นเฮ้ยถ้าเราจะตอบข้อแรก
จะทำยังไง
จะทำยังไงนะครับ
เออ
เออ
แล้ว
แล้ว
มันมีสาม
มันมีสามข้อใช่ไหมเดี๋ยวผมจะเขียนข้อสอง
ข้อสอง
อ่ะข้อสอง
ข้อสอง
ข้อสองความสัมพันธ์ R เลย R สองเป็นสับเซต
B
B
B คูณ
B คูณ A
ส่วนข้อ
ส่วนข้อสาม
ความ
ความความสัมพันธ์ R เป็นสับเซตของ B คูณ B อ่ะ
เขียนให้ครบเลยสามข้อ
ครบเลยสามข้อ
ขออนุญาตขยับ
ขยับ
โอเค
โอเค
R ตัวนี้เป็น
R จะเป็น R สองข้อสาม R ห้อยก็จะห้อย R สามนะครับ สิ่งที่จะอธิบายในหัวข้อนี้คือการการเชื่อมการเชื่อมเอ่อความสัมพันธ์นะครับ ซึ่งก็ตรงกับหัวข้อพอดีนะครับ
มา
มา
ผมก็จะแบ่ง
ผมก็จะแบ่ง
โอเค
โอเค
ก็
ก็มาดูตัวแรกก่อนนะครับเฮ้ย
อย่างตัวแรก
อย่างตัวแรก
มันเอา A
มันเอา A มาคูณกับ B ถูกไหม
เพราะฉะนั้น
เพราะฉะนั้น A ก็คือเซต A นะครับ ถ้าเราจะดูเนาะมันก็ A มีอะไรบ้าง A มีหนึ่ง สอง สามแล้วก็เขียน
อ่า A
อ่า A
A มี
A มีหนึ่ง
สอง
สอง
สาม
สาม
ส่วน
ส่วนส่วนเวลาเขียนเราทำอย่างนี้ก็ได้
วงกลม
วงกลม
อ่ามองไปวง
มองเป็นวงกลม
นะครับ
นะครับ
เพราะฉะนั้น
เพราะฉะนั้นตัวตัวแรกตัวนี้มันคือเซต
เซต A
เซต A A ส่วนทางขวาคือ B B มีสองตัวคือ A เล็กกับ B เล็กเราเขียนไป
อ่า
อ่า
A เล็ก
A เล็ก
B เล็ก
B เล็กแล้วเราก็เขียน
วงกลม
วงกลม
มันคือ
มันคือ B
เซต B
เซต B นะ
อ่าพอเสร็จ
อ่าพอเสร็จปุ๊บมันเอามาคูณกันอย่างนี้ การคูณแบบนี้มันคือการ
เชื่อม เชื่อมจาก
เชื่อมจากซ้ายไปขวา
ให้มันครบ
แล้วให้มันครบทุกตัว
เป็นการ
มันกระจายนะครับ
วิธีการกระจายก็
กระจายก็ไม่ไม่ได้ยากมากมายอะไรเดี๋ยวเชื่อมให้ดูนะครับ
เพราะฉะนั้น
เพราะฉะนั้นเวลาเชื่อมมันจะเป็นแบบนี้ A A ไปหาหนึ่งไปหา A
ถูกไหม ส่วนเวลาเชื่อม
เวลาเชื่อมมันเป็นแบบนี้
เพราะฉะนั้น
เพราะฉะนั้นความสัมพันธ์คือ A
A คูณ
A คูณ B ตัวนี้เขาเรียกว่าความสัมพันธ์ A คูณ
B
B
ส่วนถ้า
ส่วนถ้าเราจะตอบ
อ่า
อ่าผมก็อยากจะให้ตอบเหมือนกันนะครับ
ถ้าเราจะตอบเรา
ตอบเราก็ตอบได้นะครับ
มันคือความสัมพันธ์
มันคือความสัมพันธ์ R
ที่เราต้องหา
ที่เราต้องหา R นะ
R หนึ่ง
R หนึ่ง
เราก็เตรียมตอบได้เลย
ตอบได้เลย
R หนึ่ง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 
เป็นสับเซตของ
เซตของ A คูณ B
เท่ากับ
เท่ากับเวลาเราตอบเราต้องตอบเป็นเซต
ต้องใช้
ต้องใช้วงเล็บปีกกา
เพราะฉะนั้น
เพราะฉะนั้นหนึ่งยิงหนึ่งนี่
อยู่ทางซ้าย
A ไปทางขวา
หรือพูดง่ายๆ
หรือพูดง่ายๆหนึ่งคือหนึ่งคือเริ่ม
เริ่มต้น
เริ่มต้น จุดเริ่มต้น A คือจุดปลายทาง
เพราะฉะนั้น
เพราะฉะนั้นการ
ตำแหน่งคือหนึ่งจะอยู่
หนึ่งจะอยู่ตัวแรก
A จะอยู่
A จะอยู่ข้างหลัง
หนึ่งจะอยู่ตัวหน้า
จะอยู่ตัวหน้า A จะอยู่ตัวหลัง
แล้วเขียนให้อยู่ในรูป
ให้อยู่ในรูปของคู่อะไร
คู่อันดับ
คู่อันดับ เพราะฉะนั้นคู่แรก
เขียนละ
เขียนละสีฟ้า
อันนี้คือคู่แรก
คือคู่แรก
ต่อมา
ต่อมาคู่ที่สองหนึ่งต้องยิงไปอีก มันไม่
ต้องหนึ่ง
ต้องหนึ่งต้องไปหาอะไร
อ่า
อ่าเราได้เราก็ต้องเขียน
คู่อันดับตัวต่อไป
ตัวต่อไป
หนึ่งไปหาอะไร
ไปหาอะไร
อ่า
อ่าแบบนี้
อ่า
อ่าพอเราเริ่มรู้แล้ว
หนึ่งไปหา
หนึ่งไปหา B ปุ๊บสอง
หนึ่งหมดแล้ว
หนึ่งหมดแล้ว
หนึ่งหมด
หนึ่งหมดแล้ว ต่อไปต้องเลขอะไร
อ่าเราสองสองก็ต้อง
สองสอง
A
A สองไปหา
อ่าเรา
อ่าเราสามารถเขียนเองได้แล้ว
สองไปหา A
A
สอง
สองไปหา
B
B
เพราะฉะนั้น
เพราะฉะนั้นก้อนนี้ก็คือก้อนสีแดงเปิ๊บเปิ๊บ
ต่อมาก้อน
ต่อมาก้อนสุดท้ายสามสามไปหา A สาม
อ่าสามไปหาสามไปหา A
ไปหา A สามไปหา B
สามอยู่
สามอยู่ข้างหน้า A อยู่ข้างหลัง
ถูกไหมครับ
ถูกไหมครับ แล้วก็
สามอยู่
สามอยู่ข้างหน้า
B อยู่ข้าง
ข้าง
เมื่อเรา
เมื่อเราเขียนเสร็จแล้ว
เมื่อเรา
เมื่อเราเขียนเสร็จแล้ว เราก็ต้องใส่วงเล็บ
อ่า
อ่าวงเล็บปีกกาปิดนะครับ
อ่าวงเล็บปีกกาปิดเราก็จะต้อง แบบนี้ ปึ๊บเสร็จแล้ว อ่าถ้าเสร็จแล้วผมก็จะติ๊กถูกนะ อันนี้ไปละอ่าเรียบร้อย เมื่อเสร็จปุ๊บเรามาดูข้อสองอ่าเราเริ่มดูเป็นละ ข้อสองคือความสัมพันธ์ R เลย R สองอ่าเราก็ใช้หลักการเดิม เอาอะไรตัวเอาอะไรอยู่ตัวข้างหน้า คือคือเราต้องต้องระวังนิดนึง เราต้องดูว่าอันไหนอยู่หน้า ถ้า B อยู่หน้าเราก็เขียน B ก่อน B ก็คือ A เล็ก A เล็กกับ B เล็ก มันคือเซตเซต B ถูกไหมครับ ตัวที่อยู่ข้างหลังคือเซตเซต A อ่าเซต A มีอะไรบ้าง มีหนึ่ง สอง สาม แล้วเราก็วงกลมปึ๊บ เออตอนเราเชื่อมโยงความสัมพันธ์ใช่ไหมอ่ะแต่เราก็ต้องรู้คำตอบเนาะคำตอบของเราก็ต้องตอบเป็น R R สอง เป็นสับเซตของ B คูณ A เท่ากับ โอเค วงเล็บปีกาเปิด แล้วเราก็มาดูคู่แรก เราจะเขียนอะไร อ่า เพราะฉะนั้นตอนเราโยงความสัมพันธ์ อ่า A เราก็ต้องเริ่มจาก A ตัวเล็กก่อน A ยิงไปหาหนึ่ง
หาหนึ่ง
ถูกไหมครับ A ยิงไปหาสอง A ไปหาสามคราวนี้เราก็ได้ละสามคู่แรกสามคู่อันดับตัวตัวแรก อ่า A ตัวหน้าหนึ่งตัวหลัง A ตัวหน้าสองตัวหลัง A ตัวหน้าสามตัวหลัง อ่ะของ A หมดละ นี่นี่ของ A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  เมื่อ A หมดต่อไปอะไร อ่า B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  เพราะฉะนั้น B เราก็ยิงไปหาให้หมดอ่าเราสามารถรู้ละความสัมพันธ์เขียนแบบนี้นะ ต้องใช้คู่อันดับ อ่าข้างหน้า B หนึ่ง B สอง B สาม ผมลืมเลย ตัวนี้ต้องเขียนว่า R สอง อ่า แต่ถ้ามาในกรณี R สาม B B เราจะมองยังไง เราก็มองเหมือนเดิมครับ ข้างหน้าคือ B ใช่ไหม ข้างหลังคือ B ใช้ B เหมือนเดิม ถูกไหมครับ แต่ว่าสมาชิกก็จะเป็น A เล็กกับ B อะไร A เล็ก อันนี้ก็ A เล็กกับ B เล็ก เราก็ วงกลมเหมือนเดิม step เดิม แล้วเราก็เริ่ม step เดิมอ่าเอา A ตัวแรกยิงไปหา A ใช่ไหมเอา A ยิงไปหาอ่า A ยิงไปหา B คราวนี้ ที่เราจะตอบก็ต้องตอบเป็น R เลยนะ R สามอ้าว R สามเป็น subset ของ B คูณ B เท่ากับ อันนี้ก็ A ไปหา A A ไปหา B นี่คู่นี้ไปละ ต่อไป B ยิงไปหา A แล้วก็ B ยิงไปหา เออ อันนี้ก็ปึ๊บปึ๊บ ถ้าเราจะไม่ให้งง อ่า B ไปหา A B ไปหา B อันนี้ก็คู่คู่หลังนะครับ เพราะฉะนั้นนี้ก็คือคำตอบของความสัมพันธ์ ของทั้ง สามตัวนี้นะครับ อาร์ หนึ่ง อาร์ สอง แล้วก็ อาร์ สาม นั่นเองนะครับ เสร็จข้อนี้แล้ว
นี้
เราต้องไปต่อ ใช่หรือไม่ ใช่นะครับ <laughs> เราจะขึ้นหัวหน้าต่อไป
หน้าต่อไป
หน้าที่
หน้าที่
สอง
สอง
ใครยังลอกไม่เสร็จ
ใครยังลอกไม่เสร็จ
มือ อ่ะรอเพื่อน
อ่ะรอ
สักนิดหนึ่ง อ่าเรื่องความสัมพันธ์นี้
ความสัมพันธ์
มัน
มัน
มันเป็นอะไร
มันเป็น
มันเป็นด่านแรก
ด่านแรก
มันเป็นด่านแรกนะครับ
มันเป็น ครับ
ด่านแรกของเรื่องฟังก์ชัน นะครับ
นะครับ
แต่ว่าเรื่องความสัมพันธ์นี่ต้องมีความรู้เรื่องเซตก่อน
แต่ว่า ก่อน
เออ
เออ
ทำไมอ่ะ ก็อาจจะต้องอธิบาย
อาจจะต้องอธิบาย
เครื่องหมายตัวตัวนี้ให้ฟังสักหน่อยนะครับเครื่องหมายอะไร
สักหน่อย เครื่องหมายอะไร
อืมเครื่องหมายตัวเนี้ย
เนี่ย
นี่นี่นี่ว่าจะเขียนสักหน่อยเครื่องหมายตัวนี้
นี่
อ่านว่าอะไรนะ อะไรนะเครื่องหมายตัวนี้อ่านว่าเป็นสับเซต อ่าเป็น
เป็น
สับ
สับ
เซต
เซต
แต่ในหน้าแรกในหน้าแรกนี่ตอนนี้เรารู้จักเครื่องหมายตัวนี้ตัวคูณเราใช้ตัวคูณตัวนี้เป็นแล้วมันคือการกระจายหมด
ตอนนี้เรารู้จักเครื่องหมาย เราใช้คูณตัว การกระจายหมด
นะครับกระจายไปให้ทั่วเลยแต่ต้องแต่การคูณกระจายนี่ต้องต้องดูจากตัวหน้าอย่างเดียว
การคูณกระจายต้อง เดียว
ต้องเอาตัวหน้า
หน้า
ต้องเอาตัวข้างหน้ากระจายไปให้ครบแค่นั้นเองอันนี้คือการคูณ
กระจาย การคูณ
อ่าพอเสร็จแล้วเราจะไปหน้าต่อไปนะครับ
ไปหน้าถัดไปนะครับ
หน้าที่สอง
หน้าที่สอง
อ่าเครื่องหมายตัวนี้ อาจจะต้องอธิบายให้รู้จักสักหน่อย
อธิบาย
เนาะไหนๆก็มันก็มาแทรกละ
ก็มัน
A
เอ
อ่ะเวลาเราอ่าน
อ่ะเราอ่าน
เวลาเราอ่านเราอ่านว่าเซต A
เราอ่านเซต A
เป็นสับเซต
เป็นสับเซต
นี่เราต้องจับทางให้ออกเป็น
เราทำ เป็น
สับ
สับ
เซต
เซต
ของ
ของ
B ก็คือเซต
B
B เวลาเราอ่านนะครับเราอ่านแบบนี้
เราอ่าน เราจะอ่าน
อันนี้คือการอ่าน แต่ถ้าเราจะมาวิเคราะห์
แต่ถ้าเรา มาวิเคราะห์
อ่าแต่ถ้าเราจะมาดูตัวอย่างตัวอย่าง
ตัวอย่าง
ให้
ให้
A เท่ากับ หนึ่ง สอง
สอง
อ่า B
B
B เท่ากับ
B เท่ากับ
หนึ่ง
หนึ่ง
สอง สามอ่ะยกตัวอย่างเลขง่ายๆแล้วโจทย์ถามว่า
ง่ายแล้วถามว่า
อ่า
อ่า
ถาม
ถาม
ว่า A เป็น
เป็น
สับเซตของ B
เซตของ B
หรือไม่
หรือไม่
อ่าเพราะฉะนั้นเรามาวิเคราะห์นะครับ
เรามา
มาวิเคราะห์วิเคราะห์อะไร
อะไร
วิเคราะห์ตัวนี้ วิเคราะห์ตัวนี้ อ่าเราจะมา วิเคราะห์กัน อ่า